โดยนายสิทธิเดชแปลงใจ ตามมาด้วยตราสัญลักษณ์โรงเรียน ประกอบด้วยรูปคบเพลิงที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งหมายถึงแสงสว่างเปรียบได้กับปัญญาที่ได้จากการเล่าเรียนศึกษา เป็นสัญลักษณ์แทนพระองค์พระธิคุณผู้ริเริ่มก่อตั้งโรงเรียน ท่อนซุงเป็นการระลึกถึงคุณค่าของป่าไม้ ด้านล่างสุดเป็นแถบบรรจุชื่อของโรงเรียนพระเจ้าอยู่หัวตามด้วยพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมราชินี
พระทัยไทยแหล่งใดร้อนทรงผ่อนทุกข์
หรือดอกปักษาสวรรค์นะคะ จะเป็นดอกไม้ที่มีรูปทรงแปลกสะดุดตา มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกา
เปลวรีคลี่บานงามน่าชม ม่วงผสมอมขาวแพรวพราวดี จ้องมองเพลินเหินเผินเหินเหมือนนก เปรียบวิหกผกผินบินเรวรี่ เพราะลมพัด รำแผนหางกามวาดลีลาดฟ้อน อรชรร้องเสียงก้องไพร
และตามมาด้วยป้ายรณรงค์การต่อต้านยาเสพติด จากนั้นจะเป็นขบวนของกองเชียร์โรงเรียนถิ่นโอภาสวิทยาค่ะ ถัดมาจะตามมาด้วยขบวนของนักกีฬาของพวกเราค่ะ
เกมกีฬาวัดใจใครอดทน มันฝึกฝนตนเสมอ มีสู่ฝันอันเรืองรอง นักกีฬากล้าหาญการชิงชัยด้วยป้ายปิดขบวนของเรานะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆ